อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
สวัสดีจ้ามินรดา จำฉันได้ไหม สาริตาเอง
นี่สาริตา เธอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหรอ เธอจะจับฉันมาทำไม
ฉันไม่ใช่ผู้อยู่เบื้องหลังหรอกนะ ฉันน่ะวางแผนมาทุกเรื่องแล้วล่ะ และที่ฉันทำแบบนี้ไปก็เพราะว่าฉันน่ะอยากเห็นจุดจบของแกและพ่อของแกจะเห็นแกที่ไร ฉันรู้สึกว่าฉันเกลียดและก็ไม่ชอบที่หน้าแก อีมินรดา เธอเตรียมตัวไปโลกใบใหม่ได้เลยนะ
คุณมายุทินรีบมาช่วยฉันด่วนเลย ตอนนี้นะ ฉันเจออันตรายสุดขีดแล้วนะ
เอ๊ะ นี่เรื่องจริงใช่ไหมที่มินรดาโดนจับตัวไปน่ะ
เรื่องจริงครับ ผมยังตกใจไม่หยุดเลยครับ
มัวช้าอยู่ไรล่ะ รีบไปสิคะ
วายุทินแน่ใจนะว่าพิกัดที่มินรดาส่งมาให้น่ะอยู่ไม่ไกล
น่าจะใช่ครับ เอ๊ะ นี่พี่ประวัตินี่นะ ทำไมต้องมาตัดหน้ารถด้วยเนี่ย
นี่วายุทินใช่ไหม มินรดาอยู่ไหนอะ
ก็มินรดาน่ะถูกจับตัวไป ตอนนี้กำลังจะไปหามินรดาอยู่เนี่ย
อะไรนะ มินรดาถูกจับตัวไปหรอ ให้ฉันไปด้วยได้ไหม
ไม่
เอาหน่าวายุทินเขาอาจจะมีอะไรกับมิลดาก็ได้ให้เขาไปเถอะ
ที่นี่ที่ไหนนะ เอ๊ะ หนูมีนที่นี่ที่ไหนเนี่ย
คุณพ่อคะ เราโดนจับตัวมาค่ะ และก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ยิสาริตาเองค่ะที่จับตัวพวกเรามา
ฮะ อะไรนะ
นี่มินรดา เธอรู้ไหมว่าฉันรอเวลานี้มานาน รอเวลาที่เธอกำลังจะตายไงล่ะ
นี่สาริตา ถ้าเธอแค้นฉันขนาดนี้ทำไมไม่ฆ่าฉันแต่แรกเลยล่ะ
อุ๊ย <laughs> ช่างกล้าถามเนาะ ฉันก็กำลังหาวิธีฆ่าแกอยู่ไงล่ะ <laughs> และวิธีนี้เหมาะสำหรับแกที่สุดแล้วมินรดา
ไม่ผิดแน่ นี่คือพิกัดที่มิลดาส่งมาครับ
ดูจากสาเหตุแล้วคุณมินรดาน่าจะโดนจับที่ดาดฟ้านะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลักพาตัวมิลดาไม่ได้แล้วนะ
เอ๊ะยายสา ไม่นะ พวกตำรวจมาไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แถมนั่นก็ยังมาปรางซะด้วย ทำไงดีเนี่ย
พ่อคะ วายุทินมาช่วยเราแล้วค่ะ เราจะปลอดภัยแล้วนะคะ
มอส แจ็ค จัดการมัน
นี่นะ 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 นี่นะ
พวกแกนี่มือไวจริงๆเลยนะเนี่ย แต่คิดจะมือไวยังไงก็สู้พวกฉันไม่ได้หรอกนะ
โอ๊ยทำไมต่อยไม่โดนวะเนี่ย ต่อยไม่โดนน่ะหรอ ก็แกนั่นแหละสู้กับตำรวจอย่างฉันไงล่ะ
ขอบคุณนะวายุทินที่แก้เชือกให้ฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอกมิลดา เราช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะมะปราง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุงจักริน เราช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วค่ะ
โอ๊ย เป็นอะไรเหรอมิลดา ฉันรู้สึกปวดท้องน่ะ เหมือนฉันรู้สึกว่าจะใกล้คลอดแล้วล่ะ ฮะ อะไรนะมิลดา เธอใกล้จะคลอดลูกแล้วเหรอ พี่ไม่มีรถด้วยสิทำไงดีนะ เดี๋ยวพี่โทรหาโรงพยาบาลให้แล้วกันนะ
อะไรนะมินราดาจะคลอดเหรอ
อะไรนะมิลดาจะคลอดเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้มีคนใกล้จะคลอดลูกแล้ว ให้มาที่ Luxury Apartment ด่วนเลยครับ มินรดา อดทนไว้ก่อนนะ รถพยาบาลกำลังจะมาแล้ว หายใจเข้าลึกๆนะ
ไอ้นี่นี่คิดจะช่วยเหลือยังมินลดาเหรอ เดี๋ยวโดน คุณวายทินคะระวัง เอ๊ะ พี่ประวัติมาตบหน้าหนูทำไมเนี่ย อุตส่าห์ว่าหนูนะจะจัดการไอ้ผู้ชายคนนั้น
นี่เธอที่จะจัดการน้องชายฉันงั้นหรอฮะ อีคนเลว
นี่พี่ประวัติจะมายุ่งกับหนูทำไมคะ เราไม่มีอะไรกันแล้วนี่
ก็ฉันจะมาจัดการคนอย่างเธอไงล่ะ เลวขนาดนี้ ชั่วขนาดนี้ อยู่บนโลกนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่กลัวโดนติดคุกหรอคะพี่ประวัติ
ฉันยอมโดนติดคุก ดีกว่ายอมให้คนชั่วอยู่บนโลกใบนี้ และนี่เธอก็หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วล่ะ ถ้าไม่อยากโดนอะไรกว่านี้
โอ๊ย ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ คุณวายุทิน อดทนไว้ก่อนนะมินรดา
หนูมีนหายใจเข้าลึกๆนะ แล้วก็อดทนไว้
คุณตำรวจคะ
ทั้งสองคนมีเรื่องอะไรหรอครับ
เมื่อเช้าลูกสาวของผมหายตัวไป ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับ คุณตำรวจช่วยพวกผมหาหน่อยได้ไหมครับ ใช่ค่ะ
ลูกสาวของคุณหน้าตาเป็นอย่างไรหรอครับ
ลูกสาวของฉันผมสั้นถึงติ่งหู ผมสีน้ำตาลค่ะ
โอ้ย
แค่นี้ก็แล้วเรื่อง
โอ้ย
แค่นี้ก็แล้วเรื่องอีกคนแล้ว นี่พี่ปะปะมายุ่งกับหนูทำไมคะเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่ของหนูไม่ใช่เรื่องของพี่
ฉันจะยุ่งก็เรื่องของฉัน ฉันจะจัดการเธอให้มาอยู่บนโลกใบนี้ อยู่ไปก็สร้างความเดือดร้อนเปล่า
<laughs> พี่ประวัติคะ คนอย่างพี่เนี่ยนะจะมาจัดการหนูได้ ถ้าจัดการได้จัดการหนูเลยสิคะ
ๆเธอคิดว่าฉันไม่กล้าหรอ ฉันก็ไม่ยอมให้คนชั่วอยู่บนโลกใบนี้หรอก
นี่พี่ประวัติอ้า เออ นั่นมัน
พี่ประวัติ
ไม่นะ
ยังหาไม่เจออีกเหรอเนี่ย เอ๊ะ คุณตำรวจคะจอดเลยค่ะ เหมือนนั่นจะเป็นลูกสาวฉันนะแต่ ไม่นะ สาริตาลูกแม่ ทำไมหนูมาเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่นะสาลูกพ่อ ทำไมจากพ่อไปเร็วขนาดนี้ล่ะ
ดูจากสาเหตุนะครับ น่าจะตกจากที่สูงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
โอ้ยไม่ไหวแล้วจะคลอดลูกแล้ววายุทิน รถพยาบาลมาถึงยังล่ะ เออเดี๋ยวมินรดาอย่าพึ่งนะอุ๊ยรถพยาบาลมาถึงแล้วรีบไปแล้ว
อดทนก่อนนะหนูมีน รถพยาบาลมาถึงแล้ว
เราจำเป็นจะต้องจับคุณนะคะ เนื่องจากว่าคุณน่ะฆาตกรรมคนค่ะ
พี่ขอโทษนะมินรดาที่พี่ทำไปน่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ได้ลูกสาวค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมงานศพของลูกสาวดิฉันค่ะ
ขอให้หนูสาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
ถึงฉันกับแกจะเป็นศัตรูกัน แต่ฉันก็อโหสิกรรมให้นะ
ถึงผมจะไม่รู้ว่าคุณมีที่มาอย่างไร แต่ผมก็ขอให้คุณไปสู่สุคตินะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พบกับน้องเปปเปอร์มินต์สุดน่ารักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะเปิดตัวเค้กตัวใหม่ให้ดูนะคะ
อ้าวเปปเปอร์มินต์หนูกำลังไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะแม่มีน ตอนนี้คนดูเยอะมากเลยนะคะ
จ้าเปปเปอร์มินต์เดี๋ยวแม่ว่าขอไปวัดแป๊บหนึ่งนะคะ
ตามสบายเลยค่ะแม่
คุณลุงจักรินครับ ช่วงนี้คุณลุงก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ
จ้าวายุทีนช่วงนี้อายุมากขึ้นร่างกายก็ต้องเปลี่ยนไปแหละ
สาริตา เรื่องนี้ก็ผ่านมา 8 ปีแล้วนะ ถึงเธอจะเป็นเพื่อนที่เลว ไม่ชอบฉัน หรือว่าเกลียดฉัน แต่ฉันก็อโหสิกรรมให้นะ ถึงอย่างไรเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีนะสาริตา เปปเปอร์มินต์แม่มีอะไรจะบอกลูก
อะไรหรอคะแม่มีน
แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ปิดบังหนูมาหลายปีแล้ว ความจริงแล้วพ่อนะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของหนูนะ
อะไรนะคะ พ่อวายุทินไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนูหรอคะ แล้วพ่อที่แท้จริงของหนูอยู่ไหนหรอคะ
เออหนูเป็นลูกของมินรดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณพ่อ
มีน รู้ไหมว่าพี่รักหนูมากนะ และเรื่องที่ผ่านมาพี่ต้องขอโทษด้วยนะ
คุณพ่อคะเปปเปอร์มินต์อยู่นี่นะคะ
ความจริงแล้วตอนแรกอะหนูอะเสียใจมากเลยที่พี่ไปมีคนอื่น แต่พอเรื่องราวนั้นที่ผ่านมาทำให้หนูได้รู้เลยว่าความจริงแล้วพี่ไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้ชอบสาริตา แต่นางเป็นคนวางแผนให้พี่อะมาหลงรักนาง และพี่ก็ทำให้เชื่อว่าพี่อะรักหนูมากแค่ไหน
น้องมีนรู้ไหมว่าความจริงพี่รักหนูมากเลยนะ
ตอนนี้หนูก็รู้แล้วนะคะว่าพ่อที่แท้จริงของหนูคือใคร หนูรักพ่อนะคะ
นี่สินะครอบครัวที่อบอุ่น
นี่แหละมินรดาเพื่อนรักของฉัน กว่าจะมีชีวิตที่ดีต้องผ่านอะไรมาบ้าง ตอนนี้เธออะได้ความสุขกลับคืนมาแล้ว
พี่ประวัติผมต้องขอโทษด้วยนะครับ กับเรื่องราวที่ผ่านมา ส่วนมินรดา ฉันได้ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อเต็มที่สุดแล้วนะ ขอให้เธออยู่กับพี่ชายของฉันอย่างมีความสุขนะ เป็นยังไงบ้างนะกับตอนจบนะ ขอบคุณที่รับชมเรื่องจากแม่ค้ากลายเป็นแม่คนตั้งแต่ EP 1จนถึงตอนจบเลยนะ ซีรี่ย์เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บาย